คือทุกอย่างมันยังสวยเหมือนเดิมอะแบบเหมือนเป็นชุดวันสำคัญคุณแม่อย่างเงี้ยเราก็อยากเอามาใช้ในวันสำคัญเราด้วย
เบื้องต้นเนี่ยคือคุณแม่เนี่ยเห็นชุดคุณแม่จากอัลบั้มรูป ตอนนั้นก็บอกเออแล้วถ้าเราเองเนี่ยมีวันสำคัญ เราก็อยากให้เหมือนกับของแม่เนาะอยากจะมีกลิ่นอายและให้คุณแม่มีส่วนร่วมในงานสำคัญของเราด้วย ก็เลยถามบอกแม่แม่ ชุดที่แม่ซื้อซื้อใช่ไหมแม่ไม่ได้เช่าใช่ไหมคุณแม่ก็เลยบอกอ๋อซื้อ แล้วแม่ก็ยังเก็บเอาไว้ น้องก็เลยเอามาลอง ปรากฏว่าคุณแม่เก็บชุดแต่งงานเอาไว้อย่างดีมาก สามสิบ ปีคุณผู้ชม
คอมเมนต์คือชมคุณแม่มากกว่านะคะ
<chuckles> ว่าคุณแม่แบบข้ามยุคมาชุดยังล้ำอยู่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
และนี่คือคุณแม่ค่ะเมื่อสามสิบ
สวยมาก
ปีที่แล้ว ชุดคือชุดเดียวกัน
เออไม่ค่ะ อันนี้จินนี่คิดเอง เพราะว่าเหมือนพอเคยไปเห็นในอัลบั้มรูปคุณแม่ค่ะ แล้วก็ชุดคุณแม่น่ารักอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากเอามาใช้ แล้วก็เหมือนพอแบบเหมือนเป็นชุดวันสำคัญคุณแม่อย่างเงี้ย เราก็อยากเอามาใช้ในวันสำคัญเราด้วยเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เออทุกอย่างแบบยังยังอยู่ดีอะไรเงี้ย แล้วเราก็เห็นแล้วเราก็แบบว่า
อืม
คือทุกอย่างมันยังสวยเหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่าสีมันอาจจะเฟดตามกาลเวลานิดนึงเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ก็ก็โอเคค่ะ รู้สึกว่าแบบคือตอนแรกคือก็ไม่คิดว่ามันจะแมสอะไรเงี้ย เราก็กะว่าก็เหมือนลงในพื้นที่
อืม อืม
แบบของเราทั่วไปเงี้ย ก็ไม่คิดว่าจะจะขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่คือคุณแม่เขาก็แบบนั่งอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย ใช่เขาก็เขาก็ชอบอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนเขาก็ดีใจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่คอมเมนต์คือชมคุณแม่มากกว่านะคะ
<chuckles> ว่าคุณแม่แบบข้ามยุคมาชุดยังล้ำอยู่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม